ดูโฆษณา 30 วินาทีเพื่อเป็นกำลังใจให้นิชาหน่อยนะคะทุกคนขอบคุณค่ะ
ท่านอ๋องแหย่ไม่ได้ตอนที่ 269 ข้าก็ไม่อยากทำร้ายผู้บริสุทธิ์ เดิมทีตั้งใจว่าหลังการแข่งขัน จะหาโอกาสใส่ยาถอนพิษในอาหารของคณะกรรมการ เพื่อรักษาอาการของพวกเขา แต่ใครจะรู้ว่า จะล่วงเวลามานานจนพิษกำเริบและมีอาการวิงเวียนหน้ามืด เห็นทุกท่านต้องทุกข์ทรมานเพราะความเห็นแก่ตัวของข้าคนเดียว เหรินโจวรู้สึกผิดจริงๆ องค์หญิง หม่อมฉันเห็นว่าเมื่อกี้ท่านก็ทานไปไม่น้อยเลย ท่านก็ดื่มสักถ้วย เพื่อป้องกันด้วยเถิดเพคะ <laughs> ต้องให้ข้าลงมือเองจนได้ ข้าได้ใส่ยาเสน่ห์ในซุปนี้ แบบทวีคูณปริมาณ หลังจากองค์หญิงดื่มไปจะต้องหลงเสน่ห์เหลียนโจวจนถอนตัวไม่ขึ้นอย่างแน่นอน ถึงตอนนั้นยังจะต้องกลัวว่านางจะไม่เป็นหุ่นเชิดให้ข้าอีกหรือไงอะ ท่านแม่ เพื่อความปลอดภัย ข้าจะช่วยปรุงให้องค์หญิงอีกถ้วยก็แล้วกันขอรับ ไม่ดีแน่ๆ ท่านแม่คงคิดจะลงมือกับองค์หญิง ซุปถ้วยนี้ต้องมีปัญหาแน่ๆ ไอ้เจ้าลูกเลยนะคุณ เจ้ากล้าสงสัยแม่งั้นหรือ หากไม่ใช่เพราะเจ้าขัดคำสั่งข้าตามอำเภอใจ ไม่วางยาองค์หญิง ข้าต้องลงมือด้วยตัวเองไหม และยังจะปกป้องนางอีกหรือไง หยุดเดี๋ยวนี้นะ องค์หญิง องค์หญิงท่านไม่เป็นอะไรใช่หรือไม่ขอรับ ราชครูเองคงชิมอาหารเหล่านั้นด้วยเช่นกัน ตามหลักแล้วเพื่อป้องกันเหตุไม่คาดฝัน ท่านเองก็ควรดื่มสักถ้วยไม่ใช่หรือไง
เสี่ยวสิงยุน องค์ชายเมื่อกี้ค่ะมิได้ทานเท่าไหร่เลย คิดว่าคงไม่จำเป็นต้องทานหรอกเจ้าค่ะ
อีกอย่างการทานยาโดยไม่มีอาการป่วย แล้วเป็นอะไรไป ก็เสมือนกับทรมานตัวเองนะเจ้าค่ะ งั้นเลยยาถ้วยนี้ต้องมีปัญหาอะไรจริงๆด้วย ในเมื่อเป็นเช่นนั้น ข้าก็จะไม่บังคับท่าน ขอให้ท่านราชครูจำเอาไว้ว่า การก่อคลื่นโดยไม่มีลม ไม่งั้น ก็เสมือนกับทรมานตัวเองเช่นเดียวกัน
รับทราบแล้ว ข้าเปื้อนนิดหน่อยนะ ท่านทั้งสองไปพักผ่อนก่อน เตรียมตัวการแข่งขันต่อไปเถิด เสี่ยวจินยุ่นยังเป็นห่วงข้าจริงๆด้วย ห้องนอนขององค์หญิง ข้าจำได้ว่า ปานนั้นอยู่ที่ไหล่ของหลินฮั่นแท้ๆ เหตุใดเมื่อกี้ตอนข้านำผ้าแพรไปคล้อง นางจึงไม่เห็นอะไรที่หัวไหล่เลย บนตัวหลินฮั่นต้องมีปานเหมือนรูปของกล่องของท่านพ่อแน่นอน ถ้ารวบรวมอาจจะได้เบาะแสบางอย่าง สำหรับท่านพ่อสมบัติอาจเป็นสิ่งของธรรมดาธรรมดา ที่จะมีหรือไม่มีก็ได้ แต่สำหรับข้ามันเป็นสิ่งสำคัญมาก ถ้าหากหาไม่พบ ข้าคง พวกเจ้าถอยไปก่อนเถิด เพคะ หลินฮั่นนางกลับมาได้อย่างไรกัน ไม่รู้ว่าครั้งหน้าจะแข่งขันอะไรกันอีกนะ ดูจากท่าทีที่ตื่นตาตื่นใจของท่านพ่อและคณะกรรมการแล้ว รู้สึกว่ามีลางไม่ดีไม่ดีแปลกๆแฮะ ขอให้เป็นสิ่งที่เสี่ยวจินยุ่นไม่ถนัดด้วยเถิด เขาจะได้รู้สักบ้างว่าการจีบเมียตัวเองน่ะมันเป็นเรื่องทรมานแค่ไหน ฮั่นผู้เจ้าคิดเจ้าแค้น ก็ดีเหมือนกันถือโอกาสตรวจสอบปานของนางด้วยเลยอะปานปรากฏขึ้นแล้ว หลังจากที่นางใช้ผ้าเปียกๆเช็ด แถวบริเวณนั้น ปานก็ปรากฏขึ้น ที่แท้ปานบนตัวหลินฮั่นจะปรากฏขึ้นก็ต่อเมื่อสัมผัสน้ำนี่เอง
เมื่อความลับได้ถูกเปิดเผยมาแล้ว จะเกิดอะไรขึ้นกับหลินฮั่นและจะเป็นยังไงต่อ ก็ต้องรอติดตามชมนะคะ